ครับ ผมเองตอนนี้มีความห่วงกังวลอยู่หลายๆเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยทุกคนทราบดีว่าเรามีปัญหาเรื่องสภาวะโลกร้อน นะเราจะเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกมากมาย คงไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าฝนแล้งน้ำท่วมเป็นอย่างไรมันเกิดทั่วโลกมันเกิดหนักขึ้นในประเทศไทยทุกวัน ซึ่งสาเหตุ ก็คือเราเนี่ยใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไม่บรรยะบรรยัง เรื่องพลังงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เราใช้กันมากขึ้นทุกวัน ความจำเป็นของมนุษย์เนี่ยมันทำให้เราต้อง คิดหาการผลิตวิธีวิธีผลิตพลังงานต่างๆนานาแล้วก็ผลิตพลังงานมากนะครับถ้าหากว่าจัด สมดุลมันไม่ดี มันก็จะก่อให้เกิดผลเสียตามมา พอหันมาดูเศรษฐกิจของโลกบ้าง นะระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะมันมีเรื่องของการที่จะ เอารัดเอาเปรียบในรูปแบบใหม่ๆที่ออกมาในรูปของ วาทกรรมที่เรียกว่าการค้าเสรี ออกมาในเรื่องของวาทกรรมที่บอกว่า จะต้องมีการซื้อการขายการผลิตที่ไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แต่เกณฑ์เงื่อนไขต่างๆที่จะออกมาเป็น carbon footprint ก็ดี water footprint ก็ดีเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ทำให้ประเทศที่ยิ่งใหญ่กว่ามีองค์ความรู้มีเงินมากกว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบทั้งนั้น นะครับ สังคมเราเราก็คงรู้นะครับว่ามันเสื่อมลงมันแย่ลง นะฮะสื่อ สาธารณะต่างๆลองดูสิครับว่าในรอบหนึ่งวัน นะฮะรายการทีวีที่ มีอยู่ในประเทศไทย มีกี่นาทีมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นเรื่องสร้างสรรค์ ทำให้เด็ก มีความคิดมีความรู้ความสามารถ มีจริยธรรมที่ดี สื่อสิ่งพิมพ์นะฮะจำนวนมหาศาล ก็ล้วนแล้วแต่ตอบสนอง นักลงทุน ตอบสนองความต้องการเรื่องของการบริโภคนิยมทั้งสิ้น สถานการณ์พวกนี้รุนแรงขึ้นแต่ถามว่าประสิทธิผลของการเรียนของเด็กไทยเป็นยังไงครับ ลดต่ำลงตลอดนะครับ เราคงไม่ต้องมาพูดถึงกันเลยว่ามันลดไปขนาดไหนนะตอนนี้เนี่ย ไอ คิว เฉลี่ยของเด็กไทยเนี่ย ต่ำกว่า เก้าสิบ แล้วครับ นั่นก็หมายความว่าเด็กไทยนั้น ไอ คิว เฉลี่ย ไม่ได้ เป็นเด็กที่มีภูมิปัญญาสูงสติปัญญาสูงแต่อย่างใด อี คิว ของเด็กเป็นยังไงครับดีขึ้นไหมครับ นะฮะคดีฆ่าตัวตายของเด็กมีมากขึ้น คดียาเสพติดมากขึ้น นะครับคดีเรื่องของเอ่อความรุนแรงในครอบครัวมีมากขึ้นมันบ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่า เรานี่มีแต่ปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากขึ้น เด็กไทยอ่านหนังสือนะครับโดยเฉลี่ย เดี๋ยวนี้เหลือประมาณสามสิบเก้านาที นะเฉลี่ยแล้วเด็กไทยคนไทยอ่านหนังสือปีละแปดเล่ม มาเลเซียอ่านปีละสามสิบ สิงคโปร์อ่านปีละสี่สิบ เวียดนามอ่านปีละหกสิบ ถามว่าพอเราเปิดเป็น ประเทศที่มีการค้าการขายแบบเสรีการลงทุนเสรีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีนะครับสินค้าบริการอะไรต่างๆเสรีหมด ถามว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไงครับในอนาคต นะครับเด็กไทยเราเนี่ยจะสามารถที่จะรักษาดูแลบ้านเมืองไทยต่อไปได้ไหมในอนาคต หรือว่าเขายังช่วยตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไป นะฮะ เราเสียค่าใช้จ่ายทางการศึกษามากขึ้นแม้ว่าจะมีระบบการศึกษาฟรี นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ฟรีเนี่ยมีอีกมากมายมหาศาล และประสิทธิภาพเป็นยังไงล่ะฮะคิดเป็นไหมครับทำเป็นไหมครับ ผมคิดว่าเราจะต้องสร้างเด็กพันธุ์ใหม่ครับที่สนใจเรียนรู้สิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น ต้องเรียนรู้เท่าทันโลก ต้องมีวิธีคิดเป็นของตนเองนะฮะต้องมีหลักคิดต้องรู้จักคิดเริ่มสร้างสรรค์คิดนอกกรอบ นะครับแล้วก็แสวงหาข้อมูลอยู่เป็นนิด แทนที่จะใช้เวลาให้กับ การใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ผิดนะครับ เราคงจะต้องหันกลับมาสร้างคนพันธุ์ใหม่ ที่จะเป็นหลักกับบ้านเมืองในอนาคตครับ